ด้วยการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทั้งการกระจายตัวของประชากรที่เพิ่มมากขึ้น และการเติบโตของตัวเมือง จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่กรมโยธาธิการและผังเมือง ได้จัดทำโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การจัดรูปที่ดินเป็นเครื่องมือหนึ่งในการ พัฒนาพื้นที่พัฒนาเมือง โดยหลักของการจัดรูปที่ดินคือการ รวมแปลงที่ดินหลายๆแปลงเข้าด้วยกัน ที่ดินทุกแปลงที่อยู่ในโครงการจัดรูปเนี่ยจะติดถนนทุกแปลง ในปัจจุบันทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะเสนอวิธีการจัดรูปที่ดินสำหรับใช้ในการ พัฒนาพื้นที่นะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยกรมก็มีนโยบายว่า ทำยังไงจะให้ประชาชนได้รับทราบถึง ข้อดีของการจัดรูป ก็เลย นำโครงการ ถนนตามผังเมือง มาทำการจัดรูปนะครับ แต่เดิม ถนนตามผังเมืองที่เรา ขีดไว้เขียนไว้ในผังเมืองเนี่ยกว่าจะก่อสร้างได้ก็ค่อนข้างยาก เพราะว่า จะต้องมีการเวนคืนที่ดินนะแล้วก็ ค่าเวนคืนณปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีค่าเวนคืนค่อนข้างสูง ในบางครั้งก็จะสูงกว่ามูลค่าของถนนที่ก่อสร้าง นั้นเงินในการที่จะมาเวนคืนก็จะได้ยาก แต่ถ้าเรานำการจัดรูปที่ดินมาใช้โดย ความยินยอมพร้อมใจของพี่น้องประชาชนเจ้าของที่ดิน มาร่วมกันนะฮะเจ้าของที่ดินบริเวณถนนตามผังเมืองก็เข้ามาร่วมโครงการ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือว่า เราได้ถนนตามผังเมือง ที่ก่อสร้างได้จริงนะฮะ โดยไม่ต้องมีการเวนคืน การจัดรูปที่ดินครับผมคิดว่าเป็นเครื่องมือในการพัฒนาที่ ดีที่สุดวิธีหนึ่งนะฮะ ประโยชน์เนี่ยมหาศาลนะในเรื่องแรกคือเรื่องของการ เปิดพื้นที่การพัฒนาพื้นที่ให้มีความเจริญมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ที่2คือทำให้ราคาที่ดินเนี่ย สูงขึ้น ประโยชน์ข้อที่3คือว่าการจัดรูปที่ดินเนี่ย เราไม่ต้องมีการเวนคืน ก็เป็นการประหยัดงบประมาณของแผ่นดินในการพัฒนา เรียกว่าเป็นประโยชน์ ไม่มีโทษเลยนะครับ เป็นข้อดีอย่างเดียวสำหรับการจัดรูปที่ดิน ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะในจังหวัดที่ยังไม่ได้มีโครงการจัดรูปที่ดินนะครับ ก็ขอให้ ร่วมมือกับทางกรมโยธาธิการและผังเมือง ช่วยกันทำโครงการก่อสร้างถนนตามผังเมืองโดยการจัดรูปที่ดิน เพื่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดของท่าน และเพื่อประเทศชาติครับ